เขาก็เลยบอกว่าให้เฮาจ่าย เอ่อ รายหัวนะคะ ห้าร้อยบาทต่อเดือน แล้วพวกเขาก็สิได้รหัสหรือสติกเกอร์มา ที่เฮาต้องขายแพงนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีโควต้า แล้วพวกเขาก็รับมารับมาก็เก้าสิบบาทสับเก้าสิบกว่าบาทแล้ว เฮาก็เลยต้องขายตั้งแต่ร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทถ้างั้นเฮาก็อยู่บ่ได้เนาะ แล้ววันนี้เฮาก็ไปขายซุเบิ่งเลยทุกภาคเลยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเฮาไปเบิดซุเบิ่ง ซุเบิ่งไอ้แล้วก็ตำรวจก็ จ้องจับเฮาแต่พวกเฮาอยู่เรื่อยพวกเขาเกือบทุกจับกันเกือบทุกคนนะคะ พวกเขาก็ต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่า เขาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาเขาก็เลยบอกว่าให้เฮาจ่าย เอ่อรายหัว นะคะ ห้าร้อยบาทต่อเดือนแล้วพวกเขาก็สิได้รหัสหรือสติกเกอร์มา แล้ว แต่ละรูปแบบก็สิเปลี่ยนไปทุกเดือนไอ้พวกสติกเกอร์นะคะ กลุ่มของเรามียี่สิบคนคนละห้าร้อยบาทต่อเดือน ก็จะตกที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะแค่นี้พวกเขาก็สิบ่ถูกจับแล้ว อันเรื่องพวกนี้ค่ะมันมีมาโดนแล้ว พวกเขาก็เดินขายลอตเตอรี่เนี่ย ทุกคนก็รู้จักกันดีเนาะว่ามันส่วยลอตเตอรี่น่ะมันมีมาโดนแล้วค่ะ